สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับความรักค่ะ มีเด็กหญิงคนหนึ่งได้ไปเยี่ยมคุณยายที่โรงพยาบาล และได้เจอคุณตาคนหนึ่ง ซึ่งนอนอยู่บนเตียง บนเตียงของคุณตานั้นไม่มีอาหารหรือของว่างให้รับประทานเลย เด็กหญิงคนนั้นจึงถามว่า มีไม่มีคนมาเยี่ยมคุณตาเหรอคะ คุณตาก็เลยตอบไปว่า ไม่มีหรอก ลูกคุณตาไม่รักคุณตาแล้ว เด็กหญิงคนนั้นเลยบอกว่า และทำไมไม่รักเหรอคะ คุณตาเลยบอกว่า เขาได้ไปมีแฟนใหม่และเขาได้หนีไปอยู่กับแฟนเขา เด็กหญิงคนนั้นจึงได้นำขนมปังที่ตัวเองซื้อมากิน ได้นำไปให้คุณตา คุณตาจึงบอกว่า หนูไม่กินหรอ เด็กหญิงคนนั้นจึงบอกว่า หนูกินอย่างอื่นมาแล้วค่ะ หนูให้คุณตาดีกว่า คุณตาเลยบอกว่า ขอบคุณนะจ๊ะ เด็กหญิงคนนั้นจึงบอกว่า คุณตาไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวหนูจะดูแลคุณตาเอง ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือ ความรักสามารถเกิดได้กับคนทุกคน ถ้ามีใจรัก ขอบคุณสองรอบแล้ว